สวัสดีครับ พบกับสาระดีๆ เรื่องบ้านๆกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องรอยร้าวต่างๆ บนโครงสร้างหลักของบ้าน มาดูกันว่าปัญหารอยร้าวต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนโครงสร้าง หลังจากการก่อสร้างนั้น สาเหตุเกิดจากอะไร และจะต้องแก้ไขกันยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยครับ สำหรับรอยร้าวแรกนะครับ จะเป็นรอยร้าวคานที่ชิดกับเสา ซึ่งเกิดจากโครงสร้างที่รับน้ำหนักเกิน จนไม่สามารถจะรับได้ และกำลังจะฉีกแยกออกจากกันนะครับ การแก้ไขนะครับ เนื่องจากเป็นปัญหาโครงสร้างหลัก ควรปรึกษาวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญนะครับ รอยร้าวที่ 2 รอยแตกล่อนของคานนะครับ เกิดจากการผสมคอนกรีตที่มีกำลังอัดต่ำนะครับ และอาจเกิดจากส่วนผสมของปูนซีเมนต์ที่ด้อยคุณภาพอีกด้วยนะครับ การแก้ไขนั้นนะครับ ควรสังเกตการแตกร่อนบ่อยๆ หากมีการลุกลามเพิ่มขึ้น ก็ควรปรึกษาวิศวกรหรือผู้เชี่ยวชาญนะครับ รอยร้าวที่ 3 เป็นรอยร้าวใต้ท้องคานนะครับ เกิดจากคานแอ่นตัว เพราะรับน้ำหนักกดทับมากเกินไปนะครับสำหรับการแก้ไขนะครับทำให้คานรับน้ำหนักน้อยลง และหาวิธีเสริมด้วยเสา เพื่อที่จะพยุงคานเอาไว้นะครับ รอยร้าวที่ 4 รอยแตกร้าวกลางเสาครับ ซึ่งเป็นรอยร้าวที่เกิดจากการรับน้ำหนักของเสามากเกินไปครับ ส่วนการแก้ไขนั้นอาจจะต้องเสริมโครงสร้าง ด้วยการใช้เหล็กหุ้มเสาไว้ และที่สำคัญนะครับ ก็ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้วย รอยร้าวที่ 5 รอยแตกร้าวช่วงบนเสาครับ เกิดจากเสาที่รับน้ำหนักได้ไม่พอดี และอาจเกิดจากเสาที่รับแรงเฉือนของอาคาร ที่เกิดจากการทรุดตัวไม่เท่ากันของอาคารนะครับ การแก้ไขนะครับ เราสามารถกระเทาะปูนด้านนอกออก แล้วใช้ปูนเกร้ากำลังอัดสูง ฉาบปิดผิวได้เลยครับ รอยร้าวที่ 6 ครับ รอยแตกร้าวช่วงบนเสาและโคนเสาครับ ซึ่งรอยร้าวจะแตกในแนวนอนนะครับ เกิดจากเสาที่รับแรงบิดและแรงเฉือนมากเกินไปครับ การแก้ไขนะครับ ก็ควรเสริมโครงสร้างเพื่อช่วยในการรับน้ำหนัก ซึ่งอาจจะเสริมด้วยเหล็กก็ได้ครับ มาถึงรอยร้าวที่ 7 นะครับ รอยร้าวที่พื้นโรงรถ ซึ่งเกิดจากการใช้ฐานรากคนละชุดกับอาคารทำให้การดึงรั้งไม่เท่ากันนะครับ และการแก้ไขนั้นต้องวางแผนตั้งแต่เริ่มสร้าง โดยแยกส่วนพื้นโรงรถแยกออกจากตัวอาคาร เพื่อไม่ให้เกิดการฉุดรั้งกันนะครับ และอย่าลืมเว้นร่องระหว่างพื้นกับอาคารด้วยนะครับ มาถึงรอยร้าวที่ 8 ซึ่งเป็นรอยแตกร้าวบนพื้นอาคาร เกิดจากการวางสิ่งของที่มีน้ำหนักมากเป็นเวลานานมากนะครับ และจะเกิดการแตกร้าวเมื่อย้ายสิ่งของนั้นออกครับ ส่วนการแก้ไขนั้น สามารถตกแต่งรอยร้าว แล้วใช้ปูนเกร้าที่มีกำลังอัดสูงฉาบปิดได้เลย และไม่ควรวางสิ่งของบริเวณนั้นอีก รอยร้าวที่ 9 ครับ รอยร้าวที่พื้นห้องน้ำซึ่งเกิดจากความชื้น เพราะไม่ได้ปูวัสดุปิดผิวพื้น เช่นกระเบื้องสำหรับการแก้ไขนะครับ ควรทำความสะอาดพื้นที่และปูวัสดุปิดผิวให้เรียบร้อยด้วยนะครับ มาถึงรอยร้าวที่ 10 นะครับ รอยร้าวและเหล็กเสริมโผล่มีสนิม เกิดจากความชื้นและทำให้เหล็กเสริมมีสนิม และสนิมดันคอนกรีตออกมาจนทำให้คอนกรีตแตกร้าวนะครับ ส่วนมากจะเกิดใต้พื้นห้องน้ำ การแก้ไขครับ หากมีอาการเพียงนิดเดียวให้ทำความสะอาดสนิมออกให้หมด และฉาบปูนปิดให้เรียบร้อยนะครับ รอยร้าวที่ 11 ครับ รอยร้าวใต้ท้องพื้นซึ่งเกิดจากน้ำหนักกดทับมากเกินไป จนพื้นรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับสำหรับการแก้ไข ตกแต่งรอยร้าวและฉาบปูนปิด หากมีอาการลุกลามออกไปมาก ก็ควรปรึกษาวิศวกรหรือผู้เชี่ยวชาญนะครับ รอยร้าวที่ 12 รอยฝ้าเพดานฉาบเรียบ ร้าวเป็นแนวยาวครับ อาจเกิดจากไม่ได้ปิดผ้าเทป ปิดรอยต่อก่อนการฉาบสำหรับการแก้ไขนะครับ ควรปิดรอยต่อด้วยหมันโป๊ผนังอะคริลิก ขัดให้เรียบและทาสีให้เรียบร้อยครับ รอยร้าวที่ 13 ครับ รอยร้าวส่วนต่อเติมเป็นรอยแยกออกจากกัน ซึ่งเกิดจากการทรุดตัวของโครงสร้างต่อเติมที่สร้างขึ้นใหม่ครับสำหรับการแก้ไขนะครับ ให้เสริมฐานรากที่โครงสร้างใหม่และตกแต่งรอยแยกด้วยปูนกาวให้เรียบร้อยนะครับ และสำหรับรอยร้าวที่ 14 นะครับ รอยร้าวส่วนต่อเติมที่มีผลต่ออาคารเดิมครับ สาเหตุนั้นเกิดจากการทรุดตัวที่ไม่เท่ากันของตัวอาคารเดิมกับส่วนที่ต่อเติมนะครับทำให้อาคารเกิดการฉุดรั้งกัน การแก้ไขนะครับ อาจจะต้องแยกโครงสร้างออกจากกัน แต่ก็ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นความรู้ที่นำมาฝากกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ